เลยว้าวสับปุดสับปุดเลยนี่เอาพอดีงามเนาะโอ้สับม่วนว้าวอ่อนคักอะไรอืมสบายดีมื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะมาพบกับบ่าวสิท Channal กับทีมงานสายหน่อพวกเพิ่นไปทางอื่นแล้วพวกเพิ่นไปหาก่อนแล้วบ่าวสิทยังไปตามหลังเนาะอ๋อมีหยังหลายเนาะมื้อนี้เฮาสิมาหาหน่อไม้ไผ่เข้าป่าหาหน่อไม้ไผ่คือเก่าเอ้าจังใดก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามผลงานบ่าวสิทแหน่เด้อเอ้าบัดนี้เฮาไปหานำกันเลยเนาะไปศูนย์แล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วนี่ตึกตึกกินโอ้โอ้เจ้าหน่อใหญ่เลยว้าวหน่อใหญ่หน่อใหญ่ว้าวอ่อนคักอะไรว้าวใหญ่ๆงามๆเลยทุกคนโอ้คักกะลีนอนนี่ใหญ่คักกะลีใส่ผ้าลองเบิ่งเนาะหนอกกระตัดมันนี่โอ้คักกะลีทั้งงามทั้งใหญ่เนาะคักอีกใส่ผ้าปะเมื่อกี้จอดเลยอ่าต้องไปชับเบื้องนั่นพุ่นเนาะจึงได้ เอาไปก่อนหน่อหนึ่งเนาะ ยากเลยเนาะเพิ่นอยู่ระหว่างตอไม้ได้สองหน่อเนาะในกอนี่สองหน่องามๆเลยเนาะนี่เห็นแล้วหน่อขาวๆได้แล้วหน่อพอดีกินเลยนี่ขาวๆคักงามคักแซ่บคักหวานคักแบบนี้นะเห็นแล้วขาวๆนะแหย่ไปถือเพิ่นนี่นี่นี่หน่อสิบ่ใหญ่ปานใดเนาะหน่อพอดีกินแต่ขาวงามคักอีหลีเห็นบ่หน่อพอดีกินได้นี่ว้าวขาวไอ้ช่วยเลยนี่ ขอเบิ่งกอเก่า เห็นแล้วนะ นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบ่ เห็นบ่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่เห็นแล้วบ่นี่ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ยังน้อยอยู่เนาะตัวนี้ เห็นบ่ตัวนี้นี่ ยังน้อยอยู่ ได้จงไว้ละ ตัวนี้ใช้ได้อยู่ตัวนี้ หน่อตาเต่าเนาะเขาเอิ้น สำนี้พอดีละ พอดีกินพอดีเอาไปต้มกินหรือว่า เอาไปแกงก็ได้เนาะสำนี้พอดีหวานเลย นี่ แทงๆเมื่อกี้นี่เห็นว่าคือว่าถือเพิ่นเนาะนี่ เอ๊ะ เห็นอยู่บ่ ขาวๆนี่นี่นี่ นี่ เห็นอยู่บ่นี่ หน่อขาวๆเลย นี่หน่อนี่ใหญ่อยู่หน่อนี่ ใหญ่อยู่เนาะหน่อนี่ อืม หน่อตาเต่า ใหญ่กว่าหน่อเมื่อกี้เนาะ มีแต่หน่อพอดีกินแล้วหน่อโอเคสำนี่ อืม แดดก็ออกแล้วเนาะ หน่อยาวๆแล้วหน่อเขียว นี่เนาะมาพ่อหน่อแป้นป้ายเนาะนี่หน่อหนึ่งนี่ และนี่อีกหน่อหนึ่งเนาะนี่นี่นี่เห็นบ่ สองหน่อเลยเนาะเราสิเอาหน่อนี้ก่อน ว้าวหน่อใหญ่เลยว้าวสับปุดสับปุดเลยนี่โอ้เจ๊ก็เห็นบ่ใหญ่ๆงามๆเลยนี่ไปเอาอีกหน่อหนึ่งเนาะเอาอีกหน่อตัวนี้เนาะแปลนปลายกันนี่กะบ่จักไหนบ่จักใหญ่บ่จักน้อยเนาะเออหน่อพอดีงามบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยหน่อพอดีงามเนาะโอ้สับม่วนอะไรจุบๆเลยนี่งามๆเลยสองหน่อใหญ่เห็นหน่อแปลนปลายอีกแล้วเนาะบ่จักว่ามันสิใหญ่หรือน้อยหน่อเขียวๆนี่เด้เห็นแต่ยอดมัน <laughs> เขี่ยเบิ่งขุดเบิ่งก่อนแม่นหน่อเหงามันเนาะบ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยนะหน่อพอดีนี่นี่ว้าวโอเคอยู่เนาะเอาเนาะมาฮอดนี่บ่าวสิทก็สิได้ทำการจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเวลามันก็ล่วงเลยมาหลายแล้วมันสวยแล้วแดดก็ออกแล้วเนาะแถมมันเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วอากาศมันร้อนแห้งเนาะมื้อนี้แดดออกแต่เช้าเลยอ่านี่ก็คือผลงานของบ่าวสิทในมื้อนี้เนาะพอได้อยู่นี่คือผลงานของบ่าวสิทในมื้อนี้เนาะพอได้พอกินอยู่นี่มานอยู่มื้อนี้มานมานอยู่หาหน่อไม้พอได้อยู่ม่วนคักอีกได้วันนี้ได้เนาะนี่เอาจังได้ก็ฝาก เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับกระดิ่งให้บ่าวสิทแน่แล้วก็ใครที่อยากแนะนำหยังกันเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้เข้ามาคอมเมนต์นำบ่าวสิทแน่เพื่อเป็นการร่วมสนุกร่วมม่วนร่วมซื่นนำกันเนาะมีจังใดก็มีหยังก็เว้าให้สู่กันฟังเนาะผิดถูกจังใดก็เม่นกันเข้ามาเด้อเอาวันนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละสบายดี。